วันนี้เราก็มาคุยกันนะครับแหมว่า ตำราโบราณเนี่ยนะครับตำรามงคลโบราณเนี่ยเขาก็ได้กล่าวไว้ว่า คนเราเนี่ยนะถ้าหากได้อยู่อาศัยในบ้านที่ถูกโฉลกกับราศีก็จะเกิดความรุ่งเรืองนะแล้วก็มั่งคั่งนะครับนะเพราะสถานที่เนี่ยนะเขาเรียกว่าให้คุณูปการให้คุณนะว่ากันอย่างนั้นนะครับหรือได้ทำงานเนี่ยอยู่ในสถานที่ที่ใกล้นะสถานที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาเรียกสถานที่ถูกโฉลกแหละนะก็จะทำมาค้าขึ้นนะเออหรือว่ามีความก้าวหน้าร่ำรวยในเรื่องของอาชีพการงานนะครับจัดไปนะก็บอกงี้ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่ถูกโฉลกนะเออเราจะก้าวหน้าไม่ได้เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าหากเชื่อกันตามศาสตร์แห่งมงคลชีวิตและศาสตร์แห่งการทำนายนะเขาบอกว่าสถานที่ที่ถูกโฉลกเนี่ยนะครับ ก็จะเสริมส่งเสริมดวงชะตาเป็นอย่างดีนะครับนะเรามาดูกันนะว่า สถานที่ที่ถูกโฉลกกับราศีของคุณเนี่ยนะคืออะไรบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีมีนนะครับอ้าวมาดูกันว่าชาวราศีมีนจะถูกโฉลกกับสถานที่นะประมาณไหนนะครับนะตามตำราเขากล่าวว่านะถูกโฉลกกับสถานที่ที่เกี่ยวกับน้ำนะครับนะเกี่ยวกับตลาดนะครับบ่อเลี้ยงปลานะครับนะน้ำพุงน้ำพุนะครับโรงงานน้ำดื่มน้ำอัดลมภัตตาคารนะครับนะร้านเหล้าสปุงสปานะครับจะทำธุรกิจนะหรือว่าไปอยู่ใกล้ๆนะหรือว่านะไปขายคุงขายของในร้านหรือว่าธุรกิจพวกนี้จัดได้ว่าดีงามนะก็ขึ้นอยู่ว่า เราจะเอาไปประยุกต์ใช้อะไรยังไงนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับชาวราศีมีนนะครับว่าเอ๊ะนะอะไรที่ฉันชอบหรือว่าฉันไปทำเนี่ยมันโอเคไหมนะก็เอาตามความเหมาะสมนะครับ